สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทำคิ้วอีกนะคะ ทุกคนจะพาทำบ่อยๆนะคะ จนกว่าทำเป็นเนาะเพราะว่ามีแม่เพื่อนบอกว่า เมื่อไหร่ที่ทำกล่องข้าวกล่องใหญ่ๆแล้วก็พาทำอีกหน่อยนะคะ เพราะว่ากล่องเล็กมองไม่ค่อยถนัดวันนี้ก็มีโอกาสทำกล่องใหญ่นะคะ บางทีกระติบข้าวแต่ละกล่องเนาะ เวลาที่เราสานเสร็จแล้วอ่ะเราจะทำคิ้วนะคะ ทุกคนหันไปไม่เหมือนกัน บางคนทำไปด้านขวา บางคนทำคิ้วไปด้านซ้าย พอสอนคิ้วหนึ่งก็จะทำขวาไม่เป็นทำซ้ายไม่เป็น บางคนก็ทำบางคนก็ถนัดไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ปริมก็มีกระติบข้าวนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือกระติบข้าว ใช้ง่องขนาดใหญ่นะคะ ก็คือขนาด5นิ้ว5มิลนะคะ ขนาด5มิลเนาะ กล้องเบอร์3ก็จะเส้นใหญ่ ส่วนจะใช้นะคะหวายพลาสติกก็คือเส้น อันนี้อยู่ที่3มิลนะคะ เส้นใหญ่หน่อยเนาะ อุปกรณ์ก็จะมีเส้นหวายนะคะ กระติบข้าว กรรไกร แล้วก็ฟอกกี้ฉีดน้ำนะคะ ทุกคน ก่อนที่เราจะทำคิ้วทุกครั้งให้เราฉีดน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาดึงมันจะได้กระชับ แล้วก็คิ้วเราก็จะได้สวยนะคะ เอาเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ให้วางกระติบข้าวหันมาหาตัวเองเนาะ อันนี้อยู่ด้านนอก แล้วก็ให้เสียบนะคะ ใช้เส้นหวายพลาสติกเสียบเข้ามาด้านใน แบบนี้นะคะ เราจะเริ่มจุดไหนก็ได้ของกระติบข้าวนะคะ ให้เสียบเข้ามาด้านในเนาะ แล้วก็สังเกตนะคะ มันจะ เป็นรูปอย่างนี้เนาะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย ลูกศรนะคะ ลูกศรหันมาด้านนี้ นะ เนี่ยกระติบข้าวใครนะคะ ที่หยิบขึ้นมาแล้วมีลูกศรหันมาด้านนี้ นะคะ ให้ทำเหมือนปริมนะคะ ทุกคนนะ นี่เสียบเข้ามาด้านใน แล้วก็จับปลายนะคะ รีดเส้นนะคะ ไอ้เสียบเข้ามาด้านในเนี่ย ก็คือมันจะมี นี่ลายนูน ให้หงายขึ้นนะคะ หงายเส้นหวายขึ้น เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายแล้วก็ไปช้าๆนะคะ บางคนฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เสร็จแล้ว ให้จับปลายนะคะ รีดเส้นค้าของเราเนี่ย รีดขึ้นไป รีดขึ้นไป จับให้ตรงนะคะ แล้วก็ พอรีดเสร็จแล้ว ให้เอาด้าน แบนๆน่ะหงายขึ้น เอาด้านโค้งๆตรงเนี้ย ด้านที่ถูกนะคะ เนี่ย หงายขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคน หงายขึ้นแบบนี้เนาะ ตอนเสียบแล้วก็หงายเหมือนกัน ตอนนี้เราก็หงายนะคะ ให้เราดูแบบนี้เราจะเสียบมาทางนี้หรือเสียบมาทางนี้เนาะเนี่ย นี่ให้ดูแบบนี้ ถ้าเราเสียบแบบนี้มันจะเป็นจูงนางนะคะให้เราเสียบย้อนนะคะย้อนกลับคืนมาถ้ามันเป็นลูกศรแบบนี้นะ เนี่ย ถ้ามันเป็นลูกศรแบบนี้ให้เราเสียบย้อนกลับมาทางนี้ เสียบ ตรงนี้เสร็จให้นับถอยหลัง1 2 3นะคะก็คือตัวนี้ ถ้านับตัวนี้ด้วยจะเป็น4 1 2 3 4เสียบหงายขึ้นนะคะเสียบหงายขึ้น แล้วก็ดึงค่ะ นี่ มันจะเป็นรูปโค้งๆแบบนี้นะคะทุกคน เสียงรถวิ่งผ่านหน้าบ้าน เนี่ยค่ะมันจะเป็นรูปโค้งๆแบบนี้เห็นไหมคะถ้าไม่เป็นโค้งๆแบบนี้นะถือว่าผิดนะคะทำใหม่นะคะถ้าเป็นลูกศรแบบนี้ให้เสียบย้อนขึ้นมาข้างหลังนะคะเสียบย้อนขึ้นมาข้างหลังเนาะ1 2 3 4สอดเข้าไปสอดออกไปข้างนอกเนาะเสียบจากข้างในออกไปข้างนอกเสร็จแล้วเราก็จับเส้นหนึ่งค่ะรีดแบบนี้ รีด เนี่ย ค่ะ แล้วก็ ให้สอดลงด้านล่างนะคะสอดลงด้านล่าง สอดลงด้านล่างตัวนี้เห็นบ่สอดลงด้านล่าง สอดลงด้านล่างค่ะ นี่ สอดเข้ามาข้างในเนี่ย เห็นบ่มันจะเป็นเลข8แบบนี้ นะคะเสร็จแล้วก็ เนี่ยรีด ให้หงายขึ้นนะคะให้หงายขึ้น เนี่ยให้ปลายเนี่ยด้านผิดเนี่ย ด้านแบนๆเนี่ยหงายขึ้นให้เสียบมาข้างหน้าที่เป็นลูกศรเนี่ยนะ ที่เป็นลูกศรเนี่ย ให้เสียบมาข้างหน้า กระติบข้าวเราจะมีลักษณะเป็นลูกศรนะคะทุกคนนะให้เสียบมาข้างหน้าค่ะแล้วก็ดึง นี่ เขาจะเป็นเลข8แบบนี้ค่ะนี่ เห็นไหมเป็นเลข8แบบนี้นะคะเห็นปะ เอาไปช้าๆได้นี่ทำตามนะคะให้มันได้เลข8แบบนี้นะเสร็จแล้วก็รีดค่ะจับเนี่ยจับเส้นคล้าของเราเนี่ยคล้าพลาสติกเนี่ยไว้นะ เนี่ยรีดอย่าให้มันพลิกเนี่ยนะ รีดเสร็จแล้ว ทีนี้ให้สอดเข้าไปข้างในตรงนี้ค่ะ เห็นไหมสอดเข้าไปในรูตรงนี้ เมื่อกี้มันออกตรงนี้ไหมเสียบเข้าไปในรูทำตามนะคะ เสียบเข้าไปในรู เสียบเข้าไปในรู เสร็จแล้วดึงค่ะดึงให้มันขาดผ่านมา เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ รถกระแล่นกายบ้านดีๆ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เอาให้รีดเส้นของเราอย่าให้มันพลิกเด้อ เสร็จแล้วจับหงายขึ้นแบบนี้ค่ะ จับหงายขึ้นแบบนี้ นะ เมื่อเราเดินมาข้างหน้าเนาะ เมื่อเราเดินมาข้างหน้าที่เป็นลูกศรเห็นไหม ตัวท้ายเนี่ยต้องเดินขยับมา มันจะห่างกันอยู่3ตลอดนะคะ เนี่ยให้เราเดินมาข้างหน้า เสร็จแล้วเราก็เสียบตัวถัดมาตรงนี้นะคะ ถัดมาจากตัวเนี่ยเห็นไหม เสียบถัดขึ้นมาอีกนะ เสียบหงายนะคะ เราดึงค่ะดึง อันนี้ทำกล่องใหญ่ให้ดูแล้วเด้อนี่ เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ใครที่ไม่เป็นแบบนี้กลับไปเริ่มใหม่นะ นี่พอได้แบบนี้แล้วเนาะ ก็จับเส้น เนี่ยเส้นหวายของเราอ่ะ รีดนะคะ เสร็จแล้ว ให้เสียบเข้าไปนะคะ เสียบผ่านรู2อันเนี้ย เสียบผ่านรู2อันนี้เลยนะ เสียบผ่านรู2อันนี้เลย ดูข้างนอกนะคะ ทุกคน อันนี้คือข้างนอกกล่องนะ สังเกต เนี่ย ไม่ได้เสียบเข้ามาข้างในนะ เสียบข้างนอกเนี่ยค่ะ ดูข้างนอกเนี่ย สังเกตข้างนอกกล่องเนาะ ขอบกล่องเนาะ บางคนน่ะ PPA สอนน่ะ จะมาเสียบข้างใน2ตัวนี้เนาะ เสียบข้าง ไม่ใช่นะคะ เสียบข้างนอกตรงนี้ เสียบข้างนอกนะ เสียบข้างนอก2เส้น ดึง นี่เห็นไหมคะ เนี่ย เสียบข้างนอก2เส้น ถึงตรงนี้เริ่มจะงงไหมช้านิดนึง เสร็จแล้วก็รีดค่ะ เนี่ย จับปลายเส้นหวาย จับปลายเส้นหวายของเรา ให้หงายขึ้นเหมือนเดิมค่ะ ให้หงายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อทำยังไง เสียบตัวนี้ค่ะ เนี่ยหงายขึ้น หงายขึ้น หงายเส้นขึ้น แล้วก็เสียบออกไปข้างนอก เสียบจากข้างในที่เรานั่ง ออกไปข้างนอก กระดึง เนี่ยค่ะ ดึงออกมา เส้นมันจะเป็นอยู่อย่างนี้นะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เส้นมันจะเป็นโค้งๆ แล้วก็หงายขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วจับปลายเส้นหวายค่ะ มันจะเป็นแบบระบบเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะคะเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังพอได้แบบนี้แล้วให้เราถอยหลังนะคะถอยหลังก็คือให้เสียบ เนี่ยเสียบจากข้างนอกนะเนี่ยให้จับแบบนี้เสียบจากข้างนอกเข้ามาหาเรา เอา2เส้นนะคะ1 2นะคะสอดเข้าไปใต้2เส้นนี้นะคะสอดเข้าไปใต้2เส้นนี้แล้วก็ดึงค่ะ เนี่ย ดึงมาแบบนี้ เสร็จแล้ว ดึงมาแล้วทำยังไงใช้ปลายค่ะหงายปลายขึ้นรีดไปรีดไปแล้วก็จับหงายขึ้นปลายตรงเนี้ย เราตะแคงให้ดู เสร็จแล้วเมื่อเราใช่ไหม เราสอดครั้งที่1ครั้งที่2มันจะเลื่อนมาเรื่อยๆเส้นนี้ก็ต้องเลื่อนมานะคะเลื่อนมาเสียบเข้าไปในค้าเนี่ย เสียบเข้าไปในค้าเราถัดมา ไอ้เส้นที่มันโค้ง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 อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสียบเข้าไปมันจะเดินหน้ามา เสียบเข้าไปในค้าให้มันทะลุออกไปข้างนอก นี่ให้มันทะลุออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็ดึงค่ะ เห็นไหมมันจะเป็นรูปแบบนี้ อึ๊บ อึ๊บ นี่ เห็นไหม พอได้รูปแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเดินหน้าต่อ จับปลายค้าคว่ำลงนะคะรีดเส้นไป นะแล้วก็จับปลายค้ามา เสียบด้านนอกเหมือนเดิมเสียบด้านนอกนะคะเสียบด้านนอก เราจะใช้เสียบ2เส้นนอกตลอดนะคะเนี่ยเมื่อกี้มี2แล้วใช่ไหมเขาจะเริ่มจาก2ก็จะมี3เส้น แต่เราจะเสียบเฉพาะ2เส้นที่อยู่ข้างหน้า เนี่ยค่ะสอดเข้าไปตรงกลางเนี่ยเสียบเข้าไปข้างใต้เนี่ย เนี่ยเข้าไปข้างใต้เนี่ย นี่2เส้นนี้แล้วก็ผ่านรูออกไป เนี่ยมาดึง พยายามอย่าให้เส้นมันพลิก เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็จับปลาย เรามาเนี่ยค่ะ หงายขึ้นรีดเส้นไว้ให้ตรงแล้วก็หงายขึ้นเนาะหงายขึ้น หงายขึ้นมานะคะสอดเส้นถัดมาก็คือเสียบเข้าไปใต้เส้นคล้านะคะสอดจากข้างในออกไปข้างนอกแบบนี้นะคะทุกคน สอดออกไปแบบนี้นะคะ เส้นคล้าของเราก็จะเป็นหงายๆแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วให้สอดกลับนะคะสอดกลับก็คือสอดเข้าตรงกลางนะคะสอดเข้าตรงกลางแล้วก็เกี่ยวเอา2เส้นนะคะเนี่ยเกี่ยวเอา2เส้นนะคะแล้วก็ดึง พอดึงเสร็จแล้วนะคะพอดึงเสร็จแล้วให้ข้ามฝั่งไปทางนู้น ข้ามฝั่งไปทางนู้นก็คือ เนี่ยเราเสียบได้1 2 3แล้วเสียบถัดมานะคะเสียบถัดมาจะเป็นรูที่มีเส้นคล้าที่เราเริ่มครั้งแรกอ่ะ เนี่ยโผล่ออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปในรูนี้เลยแล้วก็ให้ ออกไปฝั่งตรงข้ามด้านนู้นนะคะ นี่ เสียบออกไปข้างนอกแบบนี้นะคะแล้วก็ดึง นะ เสร็จแล้ว เดินหน้านะคะเดินหน้าเราก็เสียบเอา2เส้นข้างหน้านะคะ2เส้นข้างหน้าตรงนี้เส้นที่3ไม่เสียบนะคะเสียบเกี่ยวเอา2เส้นข้างหน้าตรงนี้นะคะเสียบเข้าไปในรูนะคะ เสียบเข้าไปในรูแล้วก็ผ่านออกไปตรงกลางนะ ก็ดึง แบบนี้นะคะเราก็เดินหน้าอีกค่ะเดินหน้าอีก เดินหน้าก็ หงายเส้นหวายขึ้นนะคะแล้วก็เสียบออกไปข้างนอกเหมือนเดิมเดินหน้ามา แบบนี้นะคะเดินหน้ามาแบบนี้ เสร็จแล้วเดินถอยหลังก็ เสียบเข้าตรงกลางนะคะเสียบเข้าตรงกลางเสียบเอา2เส้นออกมาข้างนอกแบบนี้ อันนี้ก็คือ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวลิมจะทำให้ดูอีกทีก็คือตอนจบนะคะถ้าใครทำเป็นแล้วเนาะเสร็จแล้วก็เสียบผ่านนะคะเสียบผ่าน ให้เสียบลงไปใต้คล้านะคะใต้คล้านะคะ ถัดมาตรงนี้เนาะเสียบลงไปใต้คล้านะ ให้มันออกไปข้างนอก ให้มันโผล่ไปข้างนอกแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ดึง เสร็จแล้วเราก็เดินต่อเดินไปข้างหน้านะคะโดยที่เสียบด้านนอกเนาะ เอา2เส้นนะคะสอดเอาเกี่ยว2เส้นแล้วก็เข้าไปตรงกลาง แบบนี้แล้วก็เดินหน้าต่อ หงายเส้นค้าขึ้นแล้วก็เสียบออก แล้วก็เดินกลับ นะคะ เกี่ยวเอา2เส้นแล้วก็เดินกลับ แล้วก็สอดไปฝั่งโน้น สอดไปฝั่งโน้นเสียบเข้าใต้คล้านะ ค่ะ ก็จะเสียบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจนกว่าจะถึงตอนที่เขาจุดกันเนาะ แล้วจะพามาจอดเด้อ ทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆก็เสียบออกไปข้างนอก แล้วก็วกกลับ ก็เสียบออกไปข้างนอก ทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะตัดไปตอนจบนะ พอมาถึงตรงนี้นะคะทุกคนพอมาถึงตรงนี้เราก็จะมาทำให้เขาสลดกันเนาะให้เขาต่อกันนะคะ นี่ ทำให้ได้แบบปุริมนะนี่เราจะมาเริ่มจากตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้ว พอได้รูปแบบนี้เนาะ แล้วก็สอดเข้าสองเส้นตรงนี้ สอดเข้าสองเส้นตรงนี้ ดึงให้ตึงนะคะดึงให้ตึง เสร็จแล้วก็ เดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อเหมือนเดิมนะคะเดินหน้าต่อเหมือนเดิม สอดข้ามไปด้านโน้น เสร็จแล้วก็เดินกลับค่ะสอดกลับ ดึงให้ตึง เสร็จแล้วข้ามไปฝั่งโน้นเหมือนเดิม ข้ามไปฝั่งโน้นเหมือนเดิม ก็สอดสอง เส้น สุดท้ายเหมือนเดิมโผล่ขึ้นมาตรงกลาง แบบนี้ค่ะ พอมาถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้ ให้เราสอดเข้าไปข้างในตรงกลางตรงนี้นะคะสอดเข้าไปตรงกลางตรงนี้ มันจะมีเส้นคล้าเส้นหนึ่งที่ถัดจากเส้นเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหม เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้สอดเข้าไปในตรงกลางเส้นนี้เพื่อจะเข้าไปเกี่ยวเส้นคล้าเส้นถัดไปนี่ สอดเข้าไปแบบนี้ ให้มันโผล่ออกไปข้างนอก แล้วก็ดึง พอวกกลับมา ให้สอดเข้ามาในเส้นคล้าตรงนี้ที่เป็นโพรงอยู่นะ สอดเข้ามา ค่ะ ให้โผล่ขึ้นข้างบนแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้ว ก็สอดเหมือนเดิมนะคะสอดกลับสองเส้นนี้ นี่นะ สอดกลับแบบนี้ แล้วก็สอดข้ามไปฝั่งโน้น เหมือนเดิม แล้วก็ สอดเอา2เส้นข้างหน้า2เส้นข้างหน้านี้นะคะข้าม1สอดมา2เส้น ให้โผล่ตรงกลาง นี่ แบบนี้ค่ะ ให้โผล่ตรงกลางนะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็ดึง สำคัญอยู่ตรงนี้นะคะ สำคัญอยู่ตรงนี้นะคะบางคนก็คือสอดผิดสอดมาด้านนี้นะคะทุกคนมันผิดเนาะ เนี่ยเวลาเราวางมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมให้ดึงมาข้างในดึงมาข้างในแล้วก็เอาตัวที่อยู่ด้านในนะคะไม่ได้ให้สอดออกข้างนอกเนาะ สอดเข้ามาด้านในนะคะสอดเข้ามาด้านในนี่มันจะมี ตัวเนี้ยที่ถัดมาเนี่ยถัดจาก เส้นคล้าที่มันโผล่มาตรงนี้นะของเรานับไป1 2นะคะจะไปรูที่2เนี่ย ที่มันโผล่มาตรงนี้นะเนี่ยให้ข้ามฝั่งมานะคะเนี่ย ให้เราสอดข้ามเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นี่จะทำให้ดูชัดๆก่อนนะ แล้วก็ข้ามมาอย่างนี้นะแล้วก็สอดแต่ถ้าใครใช้กล่องเล็กมันจะซ่อนอยู่ข้างในนะคะซ่อนอยู่ข้างในให้เรางัดออกมาเนาะเนี่ย ค่ะเสียบเข้าไปตรงนี้ มันจะข้ามมา1เส้นนะคะข้ามเข้ามาข้างในนะข้ามเข้ามาข้างในกล่องข้าวนะคะทุกคนนี่มันจะข้ามมา1เส้นเห็นไหมคะ พอข้ามเสร็จ ให้เราเสียบผ่านออกไปด้านนอกเนี่ยช่องเดียวกันนี่แหละช่องเดียวกันนี่แหละเนี่ย ช่องที่เราผ่านเนี่ย แล้วก็ผ่านออกไป เสียบใต้คล้านะ ผ่านออกไปตรงเดิมนี่แหละตรงเดิมที่เราเสียบมาเนี่ย นะ เสร็จแล้ว มันจะมีเส้นหนึ่งที่อยู่ข้างนอกตรงเนี้ยซ่อนอยู่นะ ซ่อนอยู่นะ ให้เรา นี่จะแทงให้ดู ไหน เนี่ยมันจะมีเส้นหนึ่งซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ให้เราใช้เข็มเนี่ย งัดมันออกมานี่งัดมันออกมา งัดออกมาแล้วก็เอาตัวนี้ขึ้น นี่ ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงขึ้น เห็นไหม เขาก็จะเหมือนเพื่อนแล้วทีนี้อ่ะ วางลง พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ตรงนี้มันจะมีรูอยู่ใช่ไหมที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีรูอยู่ตรงเนี้ยให้จากตรงเนี้ยมันจะเป็นรูแบบนี้เนาะข้ามมาหนึ่งเส้น เอาเข็มแหวกตรงนี้ค่ะเนี่ย นี่ แล้วมันจะเป็นรูปหัวใจอยู่ตรงนี้นะ ให้เราเสียบกลับมาเนี่ยเสียบเข้ารูตรงนี้ เห็นไหม ให้เสียบเฉียงมาเฉียงมาเนี่ยเสียบเฉียงมาแบบนี้ เสียบเฉียงแบบนี้ ดูใกล้ๆ นะคะ เสียบเฉียงแล้วก็ดึง เสร็จแล้ว พอถึงตรงนี้ให้เสียบออกผ่านออกไปข้างนอกมันจะเหลืออันสุดท้ายแล้วที่เราจะต้องผ่านออกไปข้างนอกเห็นไหมคะมันจะเหลือตัวนี้ นี่ เสร็จแล้วผ่านออกไปข้างนอกเขาก็จะเหมือนกัน เป็นลักษณะรูปหัวใจเหมือนกัน นี่ เห็นไหมก็คือจบข้างนี้จะจบแล้วจะเป็นรูปหัวใจเนี่ยค่ะข้างนี้ก็คือจบแล้ว เราต้องมาเก็บข้างนี้ นี่ค่ะ เก็บเส้นตัวเนี้ย เก็บเส้นตัวนี้ยังไง ตรงนี้ก็คือข้ามหนึ่ง เห็นไหมเพื่อนเขาพาข้ามหนึ่งไอ้ตัวนี้ก็ต้องข้ามหนึ่งข้ามหนึ่งมาให้เอาเส้นตัวนี้นะคะของตรงตัวเนี้ยถัดมา สองเส้นนี่ นี่ เห็นไหม นี่ เราจะต้องแหย่เส้นเนี้ย ข้ามหนึ่งเส้นข้างนอกแล้วก็เกี่ยวเอาสองเส้นตรงนี้เสียบเข้ามา ยกขึ้นเห็นไหมคะ บางคนทำคิ้วสวยมากนะคะแต่จบไม่สวยนะต้องทำให้สวยๆนะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วสุดท้ายทำยังไง สุดท้ายมันจะมีตัวหนึ่งที่ซ่อนอยู่ตรงเนี้ย ซ่อนอยู่ตรงนี้อยู่หลังเส้นคล้าที่เราสอดออกมาเนี่ยเห็นไหม อันนี้เส้นคล้าที่มันโผล่ออกมาใช่ไหมมันจะมีตัวหนึ่งที่อยู่ข้างในตรงเนี้ย เนี่ยให้เราใช้เข็มเนี่ยจิ้มมันออกมา เห็นไหม จิ้มมันออกมาอย่างนี้ แล้วก็สอดเส้นนี้ลงไป นะคะ อันนี้ก็คือจบค่ะทุกคนอันนี้ก็คือจบแล้วนะคะอันนี้ก็คือจบแล้วจบแล้วทำยังไงเราก็หาที่เก็บปลายเนาะเก็บปลายเขาให้มันแน่นโดยการสอดผ่านออกไปข้างนอก นี่ค่ะก็คือจบ เราจะเก็บอีกก็ได้นะคะสอดไปเก็บอีกก็ได้หรือเราจะตัดเลยก็ได้นะคะอย่างนี้ก็คือจบแล้วนะคะ วิธีทำหางสิงมาทางซ้ายนะคะทุกคนมาทางซ้ายนะคะแล้วก็จบเดี๋ยวPURIMจะพามาทำหางสิงแบบมาทางขวานะคะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ